หน่วยข้าว
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูชนอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ หน่วย ข้าว เรื่องขั้นตอนของการทำนา แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูก็มีนิทานสาระดีๆ มาให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปดูนิทานพร้อมๆกันเลยค่ะ
แหล่งกำเนิดข้าว
ไลลา สายแล้วเดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ทันนะลูก
ค่ะแม่
ไลลา กินข้าวเช้าก่อนสิลูก
มากินข้าวด้วยกันก่อนนะลูก
ไม่ทันแล้วค่ะแม่ ไปโรงเรียนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีจ้าเด็กๆ เอาละวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแหล่งกำเนิดข้าวและวัฒนธรรมเกี่ยวกับข้าวกันนะ เปิดหนังสือไปที่หน้า 19 จ้า ใครรู้บ้างว่าข้าวที่เรากินทุกวันนี้มีแหล่งกำเนิดมาจากที่ไหน
ข้าวมาจากท้องนาครับคุณครู
ข้าวมาจากชาวนาค่ะ ชาวนาเป็นคนปลูกข้าวให้เรากินค่ะ
ไลลา ไลลา
ซูเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะคุณครู แม่ของหนูซื้อข้าวมาจากที่นั่นค่ะ
<laughs> ข้าวมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตก็จริงจ้ะไลลา แต่วันนี้ครูจะมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะ ว่ากว่าข้าวจะมาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างที่ไลลาบอก ข้าวมีที่มาและแหล่งกำเนิดมาจากไหน ที่ครูจะสอนวันนี้คือที่มาและแหล่งกำเนิดของข้าว และทำยังไงกว่าจะมีข้าวให้เรากิน ซึ่งข้าวถือเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่ผูกพันกับวิถีชีวิตคนไทยมายาวนาน และรู้ไหมว่าข้าวที่เรากินกันมีทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียวนะจ๊ะ
คุณครูคะ แล้วข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวต่างกันยังไงคะ
ข้าวเจ้า เมล็ดข้าวสารจะมีความขาวใส เมื่อหุงและนึ่งแล้ว ข้าวสุกจะมีสีขาวขุ่นและร่วนกว่าข้าวเหนียว ส่วนข้าวเหนียว เมล็ดข้าวสารจะมีสีขาวขุ่น เมื่อนึ่งแล้วจะได้ข้าวสุกที่จับตัวติดกันเหนียวแน่นและมีลักษณะใส
เอ แล้ววันนี้จะได้กินข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวนะ
เด็กๆ ก็ได้ฟังนิทานจบลงไปแล้ว สนุกไหมเอ่ย ชอบไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ถึงขั้นตอนของการทำนานะคะ ว่ากว่าชาวนาจะได้เมล็ดข้าวเล็กๆ มาให้เรารับประทานกัน ได้มาอย่างไร มีขั้นตอนอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะเด็กๆ ไปเลยค่ะ
ท้องทุ่งนาสีเขียวสดใสที่เด็กๆเห็นอยู่ในขณะนี้ ก็คือทุ่งข้าวที่ชาวนาเป็นคนปลูกขึ้นมา เริ่มแรก ชาวนาจะมีการเตรียมดินเพื่อปลูกข้าว โดยการไถพลิกหน้าดิน จากนั้นก็ทำการตกกล้า โดยการหว่านเมล็ดข้าวเปลือกพันธุ์ดี ไปในแปลงนาผืนเล็ก เมื่อต้นกล้ามีอายุ 20-30 วัน ชาวนาก็จะนำต้นกล้าไปปลูกในนาผืนใหญ่ รอวันเก็บเกี่ยว เมื่อทุ่งข้าวสีเขียวกลายเป็นทุ่งข้าวสีเหลืองทองอร่าม ชาวนาก็จะเริ่มทำการเก็บเกี่ยว เมื่อเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ก็จะทำการนวดข้าว ด้วยการเอาเมล็ดข้าวออกจากรวง เมื่อชาวนานวดข้าวเสร็จแล้ว ก็นำข้าวเปลือกสีเหลืองทองอร่ามไปทำการสีข้าวก่อนนะคะ การสีข้าวคือการเอาเปลือกออกจากเมล็ดข้าว กลายเป็นข้าวสวยๆ ให้เรารับประทานกันนั่นเองค่ะ
เด็กๆ ก็ได้รู้จักขั้นตอนของการทำนาไปแล้วใช่ไหมคะ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง ใครเป็นคนทำนาข้าวมาให้เราได้รับประทานกัน ใช่แล้วค่ะ ชาวนานั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูยังมีคำคล้องจอง มาให้เด็กๆ ได้ฝึกท่องด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปท่องคำคล้องจองพร้อมๆกันค่ะ
คุณครูก็มีคำคล้องจองการปลูกข้าวมาให้เด็กๆฝึกท่องกันนะคะ เรามาฝึกท่องคำคล้องจองพร้อมๆกันค่ะ การทำนาข้าว ชาวนาต้องไถ หว่านเมล็ดลงไป ไขน้ำเข้านา หรือโดยปักดำ เพาะชำต้นกล้า ใส่ปุ๋ยใส่ยา ถอนหญ้าออกเอย เด็กๆมาท่องกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ การทำนาข้าว ชาวนาต้องไถ หว่านเมล็ดลงไป ไขน้ำเข้านา หรือโดยปักดำ เพาะชำต้นกล้า ใส่ปุ๋ยใส่ยา ถอนหญ้าออกเอย
เด็กๆก็ได้ท่องคำคล้องจองกันไปแล้ว เป็นยังไงบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนเกี่ยวกับขั้นตอนของการทำนาให้เด็กๆฟังอีกครั้งนะคะ ขั้นตอนของการทำนา ชาวนาก็จะไถนา เพื่อเตรียมดิน ไว้ตกกล้าหรือหว่านกล้า พอต้นกล้าโต ชาวนาก็จะนำไปดำหรือปลูก ให้เป็นต้นข้าว จนออกรวงมีเมล็ดสีเหลือง ชาวนาก็จะทำการเก็บเกี่ยว สมัยก่อนจะเป็นการลงแขกเกี่ยวข้าว สมัยนี้ใช้รถเกี่ยวแทนแล้วค่ะ ต่อไปชาวนาก็จะนำเมล็ดข้าวที่ออกจากรวง ไปสีเป็นเมล็ดสีขาวๆที่เราเรียกว่าข้าวสารนั่นเอง กว่าที่เราจะได้ข้าวมาหุงรับประทานกัน ผ่านมากมายหลายขั้นตอนเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เวลาเด็กๆรับประทานข้าว รับประทานให้หมดจานด้วยนะคะ ท้ายคลิปนี้คุณครูฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตนเอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ให้ครบ3มื้อ ถ้าจำเป็นต้องออกจากบ้าน อย่าลืม สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ ถ้ามีอะไรสงสัย สามารถโทรสายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาพบกับคุณครูใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ